พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป หก สุขศึกษาและพลศึกษา
การฝึกทักษะการเล่นวอลเลย์บอล การเสิร์ฟ การฝึกลูกสองมือล่างหรือ under ครับ การเซต การตบลูกวอลเลย์บอล
การเสิร์ฟ ได้แก่ หนึ่ง การเสิร์ฟลูกมือบน สอง การเสิร์ฟลูกมือล่าง การฝึกลูกสองมือล่างหรือ under ได้แก่ หนึ่ง การฝึกลูกสองมือล่างหรือ under เดี่ยว สอง การฝึกลูกสองมือล่างหรือ under เดี่ยวกระทบผนัง สาม การฝึกลูกสองมือล่างหรือ under กับคู่ สี่ การฝึกลูกสองมือล่างหรือ under โต้แล้ววิ่งไปต่อท้ายแถว ห้า การฝึกลูกสองมือล่างหรือ under เป็นวง การเซต ได้แก่ หนึ่ง การเซตเดี่ยว สอง การเซตกับคู่ การตบลูกวอลเลย์บอล ได้แก่ หนึ่ง การกระโดดตบด้วยมือเปล่า สอง การกระโดดตบลูกด้วยการโยนลูกจากคู่